ห้า เงื่อนไขแก้สัญญาไฮสปีดเทรนเชื่อมสามสนามบิน ยึดหลัก CP ไม่ได้ประโยชน์เกินสมควร อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะนำข่าวสารอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา ได้มีการลงนามสัญญาร่วมลงทุน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสอง ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.และบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด ที่มีเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับท่านผู้ชม หลังการลงนามได้ไม่นานได้เข้าสู่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลก และพบการติดเชื้อในประเทศไทย เดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. สองห้าหกสาม และนำมาสู่การล็อกดาวน์ประเทศในช่วงไตรมาสสอง ปีพ.ศ. สองห้าหกสาม สถานการณ์ดังกล่าวทำให้เอกชนคู่สัญญาเสนอให้ภาครัฐออกมาตรการเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีผลต่อจำนวนผู้โดยสาร Airport Rail Link ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภานะครับท่านผู้ชม คณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ หรือเมื่อสามปีที่ผ่านมา รับทราบแนวทางการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ซึ่งมีการเสนอให้แก้ไขสัญญาร่วมลงทุนเพื่อให้โครงการเดินหน้าต่อไปได้นะครับท่านผู้ชม สำหรับการเจรจาแก้ไขสัญญาร่วมลงทุน โครงการดังกล่าวดำเนินการร่วมกันสามฝ่าย ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอ.และบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดเครือของ CP ใช้เวลาเกือบสามปีจึงจะได้ข้อสรุปเพื่อเสนอกพอ.และครม.นะครับท่านผู้ชม นายพิชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือกผอ.ครั้งที่ สี่ทับสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด โดยการประชุมครั้งนี้ได้สรุปแนวทางการแก้ไขสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา ที่คู่สัญญาร่วมลงทุนอยู่ในขั้นตอนการแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนครับท่านผู้ชม การประชุมกผอ.เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เห็นชอบหลักการการแก้ไขปัญหาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน โดยการปรับปรุงสัญญาร่วมลงทุนเพื่อผลักดันให้โครงการสามารถเดินหน้าต่อไปได้บนพื้นฐานที่ภาครัฐไม่เสียผลประโยชน์ และภาคเอกชนไม่ได้ประโยชน์เกินสมควร โดยจะนำเสนอแก้ไขสัญญาต่อครม.เพื่อพิจารณาใน ห้า ประเด็นประกอบไปด้วยดังนี้นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง วิธีชำระเงินที่รัฐร่วมลงทุน พี ไอ ซี จากเดิมเมื่อเอกชนเปิดเดินรถไฟความเร็วสูง รัฐจะแบ่งจ่ายเป็นจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท ปรับเป็นจ่ายเป็นงวดตามความก้าวหน้าของงานที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ตรวจรับวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ทั้งนี้เอกชนต้องวางหลักประกันเพิ่มเติมจากสัญญาเดิม รวมเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท เพื่อรับประกันว่าจะก่อสร้างและเปิดให้บริการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินภายใน ห้า ปี โดยกรรมสิทธิ์สิ่งปลูกสร้างจะทยอยตกเป็นของภาครัฐหรือรฟท.ทันทีตามงวดของการจ่ายเงินนะครับท่านผู้ชม สอง จำนวนการชำระค่าสิทธิร่วมลงทุนในโครงการ Airport Rail Link โดยให้เอกชนแบ่งชำระค่าสิทธิจำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านบาท เป็นเจ็ดงวด เป็นรายปี จำนวนเงินเท่าๆกัน โดยต้องชำระงวดแรก ณ วันที่ลงนามแก้ไขสัญญา ในการนี้เอกชนจะต้องวางหนังสือค้ำประกันที่ออกโดยธนาคาร ในมูลค่าเท่ากับค่าสิทธิ Airport Rail Link รวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเงินอื่นที่รฟท.ต้องรับภาระนะครับท่านผู้ชม สาม กำหนดส่วนแบ่งผลประโยชน์ตอบแทนเพิ่มเติมจากในอนาคตอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของโครงการลดลงอย่างมีนัยสำคัญและเป็นผลให้เอกชนได้ผลประโยชน์ตอบแทน ไอ อาร์ อาร์ เพิ่มขึ้นเกิน ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ รฟท.มีสิทธิเรียกให้เอกชนชำระส่วนแบ่งผลประโยชน์เพิ่มได้ ตามจำนวนที่ตกลงกันต่อไปนะครับท่านผู้ชม สี่ การยกเว้นเงื่อนไขการออกหนังสือแจ้งให้เริ่มงาน เอ็น ที พี โดยให้ทั้งคู่สัญญาจัดทำบันทึกข้อตกลง ยกเว้นเงื่อนไข เอ็น ที พี ที่ยังไม่สำเร็จเพื่อให้รฟท.สามารถออกหนังสือ เอ็น ที พี ได้ทันที เมื่อลงนามสัญญาที่แก้ไขตามหลักการทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชม ห้า การป้องกันปัญหาในอนาคต ที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสถานะการเงินของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน โดยปรับปรุงข้อสัญญาในส่วนของเหตุสุดวิสัยและเหตุผ่อนผัน ให้สอดคล้องกับสัญญาร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนในโครงการอื่น การประชุมกผอ.ครั้งล่าสุดดังกล่าวได้มีมติให้สกผอ.ดำเนินการนำเสนอหลักการแก้ไขปัญหาโครงการในห้าประเด็นดังกล่าว ต่อครม.เพื่อพิจารณาเห็นชอบการทบทวนมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหนึ่ง รวมทั้งให้คู่สัญญาร่วมกันเจรจาร่างสัญญาแก้ไข และเสนอต่อคณะกรรมการกำกับดูแลโครงการ พิจารณาและนำส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุด ตรวจพิจารณาก่อนนำเสนอกผอ.และครม.เพื่อให้ครม.เห็นชอบการแก้ไขสัญญาอีกครั้ง ก่อนคู่สัญญาจะลงนามในสัญญาฉบับแก้ไขต่อไปนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดความคืบหน้า วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ กรุงเทพธุรกิจ ห้า เงื่อนไขแก้ไขสัญญา ไฮสปีดเทรน ยึดหลัก ซี พี ไม่ได้ประโยชน์เกินสมควรนะครับท่านผู้ชม มีสนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภานะครับ มีระยะทาง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ของโครงการนี้นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ขอขอบคุณครับ